ควงเครื่องมานานหลายปี มันท้อเต็มที่จะมีใครช่วยได้ เมียหลายคนบนวุ่นวายจะมีใคร
แล้วถ้าพี่หมุนไม่ไหวแล้วใครช่วยล่ะ
ไม่รู้มันช่วยแต่มามั่งไม่มามั่งนั่นมัน
เอาลูกไม่มา
นั่นนะมันเป็น
แล้วไม่ให้ตังค์มาละมั้ง
ไม่มัน ล้างมันไม่ปลุกไป
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว แต่งงานมั่งเดี๋ยวบวชมั่ง
<laughs> ไม่ว่างซะแล้ว
มันก็ว่างเลยเรื่องที่ มันเราว่างมันไม่ว่าง
อืม
ซึ่งรำคาญไม่เฉย
เออว่าง ว่างไม่ตรงกัน
นั่น
เลยรำคาญ
ซึ่งเราในจำเป็นนั่นจำเป็นต้องลดนี่เรียนกำลังออดอมจำเป็น
อ๋อ นี่สวนทุเรียนเหรออ๋อ ไอ้สวนทุเรียนทางนี้กับทางจันทบุรีนี่มันพันธุ์เดียวกันไหม
มันพันเดียวกัน
เหรอ
นะแต่ว่ามันไอ้จันนู้นมันมีหลายชนิดนะ
เหรอ
บ้านเราก็มีหลายชนิดเมื่อแต่ว่ามันเป็นบางส่วน
อ๋อ เนี่ยทำเสร็จแล้วทีเนี้ยไม่ต้องไปลำบากใครแล้ว เดี๋ยวเราก็
มันบิดตาบิดโลแทง
ไขกุญแจสตาร์ทได้
นี่มันผมมุ่นตั้ง เรามันไม่เท่าจังว่าแต่เราปล่อยวาวมือมุ่นเลยมันไม่ตึงรอบเลยก็มัน
อ๋อ มันก็เลยไม่
ตึงมุ่นพอต้องร่างทีเหนื่อย
ติด ครับ
ร่างทีมุ่นนี่
ก็ต้องระวังไอ้มือหมุนมันจะตีหน้าเอา
นั่น
สตาร์ทเลยเร่งไว้หน่อยเร่งไว้หน่อย
ท้อใจเต็มที่มีเพื่อนมาคุยให้ฟังร้านนี้ดังติดไดสตาร์ททุกที่ แถมมารับประกัน1 ปีโทรไปได้ที่กมลการช่าง ไดสตาร์ท